สวัสดีครับพบกับปาดแม่โจ้นะครับ วันนี้มาชมสวนปาดแม่โจ้ครับผม วันนี้เข้ามาเก็บผลผลิตในสวนครับซึ่งแปลงนี้ก็ดำเนินการมายังไม่ครบปี นะครับก็ปลูกไม้ผสมผสานหลายกันไป ยึดนะครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีไม้อดีตไม้ปัจจุบันและไม้อนาคตนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับนี้ก็จะมาเก็บผลผลิตในกลุ่มของไม้ที่ ปลูกแซมนะครับ ปลูกแซมไม้หลักริมขอบสระ นะครับแปลงฝั่งนู้นก็จะเป็นลำไยคริสตัลนะครับซึ่งเป็นไม้อนาคตนะครับ ในแปลงฝั่งนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับเป็นไม้ปัจจุบัน นะครับส่วน แปลงฝั่งนู้นก็จะเป็นแปลงอดีตนะครับคือไม้อดีตที่มีราคาแล้วก็ ราคาดีความต้องการสูงแต่เมื่อมาถึงปัจจุบันราคาลดลงนะครับมันก็จะเป็นแปลงเขาเรียกว่าแปลงอดีตนะครับอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับอันนี้ก็คือมาเก็บผลผลิตในกลุ่มของไม้ที่เรา เสริมเข้าไปนะครับ ก็คือฝรั่งนะครับฝรั่งเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับแต่ความนิยมของตลาดก็มีไม่กี่สายพันธุ์นะครับอย่าง ฝรั่งแป้นสีทองเนี่ยมาก่อนตัวนี้ก็คือส่วนมากก็จะทำเป็นฝรั่งในกลุ่มของฝรั่งแช่บ๊วยนะครับ มีเม็ดลูกใหญ่แต่ก็ตลาดยังได้อยู่นะครับแต่ราคาไม่ได้นะครับราคาก็จะถูกลงมา ฝรั่ง กิมจูตัวนี้ก็อยู่กันมาหลายปีแล้วนะครับราคาก็ ดีอยู่ไม่ตกนะครับก็คือ 20-50 บาทแล้วแต่พื้นที่ขายครับบางพื้นที่ขายกิโล50มีเท่าไหร่ไม่พอครับขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการแล้วก็แหล่งขายนะครับบางพื้นที่ก็4โลร้อย3โลร้อยนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการนะครับแล้วก็ การดูแลรักษาอันนี้ผมปลูกในกลุ่มของตัวหงบ่อสือหรือฝรั่งไส้แดงนะครับแล้วก็ ฝั่งนู้นก็แซมด้วยฝรั่งซุยมี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหงบ่อสือนะครับอันนี้ก็ ปลูกไป4 เดือนแล้วนะครับ รุ่นแรกก็ทำการห่อผลเอาไว้นะครับ แล้วก็จะบล็อกนะครับจะบล็อกยอดแม่สูงนะครับ อันนี้ก็คือของผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับก็คือเราบล็อกยอดรุ่นแรกเราปล่อยให้มีลูกนะครับในนี่ก็คือประมาณ4 ปีแล้วก็พอเก็บลูกเสร็จผมก็จะบล็อกยอดอีกนะครับคือเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับตัดยอดไปเรื่อยๆฝั่งนี้ก็จะเป็นหงเป่าสือนะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นซุยมี่นะครับซึ่งซุยมี่ผมไปเก็บแล้ว เนี่ยครับ ได้ถังหนึ่งนะครับนี่ก็คือถังขาว นะครับถังอนุคุถังปูนนะครับอันนี้ก็ ฝรั่ง ซุยมี่นะครับ นี่หงเป่าสือหรือฝรั่งไส้แดงนะครับซึ่ง เก็บในฝั่งของฝั่งนู้นมานะครับก็จะเหลือฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวก็จะมาเก็บนะครับ นี่คือปลูกเอาไว้นะครับ เราวางระบบสปริงเกอร์เนี่ยนะเราวางตรงกลางเลยเพราะเรามีไม้หลักอยู่ ด้านคันบนนี้ครับคันนี้เราจะเป็นไม้หลักในกลุ่มของส้ม กลุ่มส้มเสร็จแล้วก็แซมด้วยโกโก้นะครับ ไม้หลักก็จะเป็นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้ซึ่งจะชัดเจนครับ นี่คือไม้หลักก็จะเป็นส้มโอนะครับ ร่องบนเนี่ยจะเป็นไม้หลักอันนี้จะเป็นไม้หลักตาม วางน้ำตรงกลางเพื่อปลูกไม้แซมด้านข้างนะครับ พออายุสัก5 ปี 6 ปีไม้หลักก็ใหญ่ขึ้นมาฝรั่งมันก็เริ่มจะต้นจะโทรมลงแล้วก็ตัดทิ้งได้นะครับฝรั่งเนี่ยให้ผลผลิตตั้งแต่ปีแรกจนถึง3 ปีเนี่ย ผลจะลูกจะสวยนะครับหลังจากนั้นขึ้นไปเราต้องทำสาวต้องตัด นะครับต้นมันจะแก่ นะครับเปิดน้ำครั้งหนึ่งได้ไม้หลักไม้รองไม้เสริมนะครับนี่เราจะมา เนี่ยครับลูก นะครับ ถ้าห่อกระดาษเนี่ยผิวเขาจะสวย นี่เราห่อเฉพาะแค่ถุงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งในรุ่นแรกเนี่ยลูกยังไม่ใหญ่นะครับ ลูกไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ก็ติดรอบแรกก็ไว้2 4 6 8 10นะครับ10ประมาณ10ลูกเพราะว่าไว้แค่กิ่งละ1ลูกนะครับ ไม่ได้ไว้เยอะ ครับเดี๋ยวตัด นะครับบางกิ่งนี่รุ่นใหม่ที่กำลัง ออกผล โอเค นะครับผม อันนี้ก็เก็บขึ้นมานะครับ นี่ฝรั่งไส้แดงเดี๋ยวจะผ่าดู นะครับเมื่อกี้ลูกที่ผมเก็บมานะครับผมผ่านะครับนี่ในกลุ่มของฝรั่งไส้แดงนะครับผมปอสือนะครับ ในรุ่นแรกที่เป็นนะครับเนี่ยใส่เนื้อนะครับตัวนี้จะหวานนะครับผม รุ่นแรกเป็นหลายต้นนะครับก็เก็บกินไปเรื่อยๆแล้วก็ชุดนี้มันออกพร้อมกันเยอะก็เลยต้องมาเก็บ นะครับแล้วก็จะได้หลายลูกนะครับ ในบริเวณตรงนี้นะครับจะมีความหวานค่อนข้างจะเยอะนะครับบริเวณนี้ไส้ในจะหวานนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้ก็คือฝรั่งองค์ปอซื้อนะครับก็จะมีไส้ข้างในนิดนึงนะครับก็คือมีเมล็ดนิดเดียวนะครับก็ตระกูลเดียวกับกิมจูนะครับแต่ตัวนี้จะกรอบ แล้วก็อร่อยกว่ากิมจูนิดนึงนะครับ ซึ่งนะครับสองสายพันธุ์นี้ราคาในท้องตลาดเนี่ย นะครับล่าสุดที่ผมเช็คดูก็คือ ซุยมี่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ50 ถึง 80 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของลูกนะครับขนาดของผล นะครับส่วนฝรั่งไส้แดงหรือหงปอสือนะครับตัวนี้ราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ100 กว่าบาท100จนถึง150 บาท นะครับ ล่าสุดนะครับนี่ลูกค้าบอกว่า ในห้างสินค้าก็ราคาค่อนข้างจะสูง150 180 บาทนะครับแต่ต้องผลค่อนข้างที่จะลูกใหญ่หรือผิวสวยนะครับก็คืออยู่ที่การจัดการนะครับก็คืออาจจะใช้วิธีการห่อแบบใช้กระดาษ ให้ผลมันสวยอันนี้เราคือเราห่อแบบถุงอย่างเดียวนะครับ นะครับตอนตัวนี้กินเนี่ย ฝรั่งไส้แดงเนี่ยตัวนี้จะหวาน ครับหวานกรอบ นะครับสองพันนี้ก็คือ เราปลูกไว้รับประทานแล้วก็เหลือก็ไว้ขายเพราะราคาค่อนข้างจะดีอยู่ครับ นี่ครับการติดผลนะครับ นะครับรุ่นแรกลูกก็ยังไม่ใหญ่อยู่นี่เราก็ห่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะทำการตัดแต่งนะครับ เพื่อให้ลำต้นเขาใหญ่นะครับลำต้นใหญ่กิ่งใหญ่เพื่อที่จะได้ลูก โตขึ้น ครับฝรั่งหงปอสือ หรือฝรั่งไส้แดงในสวนนะครับตรงนี้ก็ได้ พร้อมรับประทานแล้วอายุแค่4 เดือนนะครับผม ปลูกแซมได้นะครับ นี่ก็แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ ของโครงการนะครับ ปลูกไม้ผสมผสานนะครับ โอเควันนี้ก็ พามาดูนะครับในส่วนของฝรั่งที่ปลูก นะครับเดี๋ยว กัดชิมนิดนึง กรอบมากครับ ซุยมี่กรอบนะครับ ตัวนี้ถ้าอยากให้กรอบนะครับ เก็บประมาณนี้นะครับจะกรอบถ้า อยากกินแบบนิ่มหวานก็ปล่อยให้สุกกว่านี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ทั้งหวานทั้งกรอบกว่าตัวนี้คือผมกิน2ตัวนะครับพร้อมกัน นะครับ ไส้แดงหวานกรอบกว่านะครับ อร่อยมาก โอเคนะครับหาไปปลูกกันได้นะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ